สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมมังกร ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมวันพีชไพเรสวอริเออร์3นะครับ เอากด นี่ไง
ルフィさんたちの
แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
冒険の記録です。
งั้น ข้ามช่วงนี้เลยดีกว่า โอเคครับ งั้นเลือกเป็นลูฟี่
よし、
ไปเลย
やるか。
แล้วก็ข้าม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโหลดนาน มาแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ อ้าวลืม เราก็รู้จุด ลืม <laughs> ไม่ได้เล่นมานานครับ เนื้อเรื่องอย่าไปสนครับ ข้ามไป ไม่ได้เล่นมานานแล้ว ลูฟี่ต่อยมัน ต่อยมันครับ ต่อยมันผลักเสื้อแดงต่อยมันทิ้งเลยครับ เฮ้ย ฝรั่งเห็นโลกมันตีไม่เจอกันไม่โดนเลยอะ
攻めてきたみてえだな。
เตะเลยรองเท้าสกปรกรองเท้าสกปรกใน
ねえぞ。
ฝรั่งเห็นโลกเห็นโลกเห็นโลก เตรียมตัวตายฝรั่ง มอนี่เจ้าฝรั่งไปไหนละ ช่างมัน โอเคไปจัดการตัวข้างบนก่อนไปเป็นภารกิจครับ
上の宝が心配だわ。急がなきゃ。
มาไปไหนไปไหนลูฟี่มาแล้วเดินลัน นี่ ต่อยมันลุงถือปังตอทำไมอ่ะปังตอยักษ์เหรอลุงนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลุงเพิ่งซื้อปังตอมาใหม่ครับเป็นปังตออันใหญ่ซะด้วยลุงจะพังปังตอทิ้งเลย นี่ต่อยมันเตะมันเดี้ยง ลงไปข้างล่าง ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางไหนเนี่ย ชักจะเริ่มงงซะละหลงทาง มาต่อยทิ้งเลยต่อยทิ้งเลย อุ้ยอุ้ยใช้อันติกดตัวไหนนะกด L นี่ โกมุโกมุโนโดนแห่งเพลิงตุ้มเกิดเป็นก็ครั้งเดี้ยงเลย เสร็จเรา โอเคขึ้นไปข้างบน เตรียมตัว เด ฮีลี่คืออะไรอ่ะนี่ต่อยมันเลย นี่เตะมันเตะมันเตะมัน
俺は俺の
อย่าเห็นคนไทยบินได้ไปไหนละ เตี้ยงแล้วเหรอ โอเคทางนี้ ทางไหนเนี่ย โอ้โห มันจ้องจะบุกเราอย่างเดียวเลยแฮะ ทางไหนใกล้สุดทางนี้ใกล้สุดละ ขัดขวางมัน มานี่ ถือขวานแล้วลุงโดนต่อยซะลุงเอาต่อยไม่โดน พักก่อนเตะมันเตะมันเตะมันทิ้งเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยลุงจะฟาดผม จงระวัง โอเค จะเข้าปะทะแล้วครับ ตั้งกำแพงไว้ด้วยอุซบโอ้โหสุดยอดจริงๆนายทำได้ดีมาก
罠の準備は万端だ。あとは奴らを誘い込めば。
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยนี่จะไปไหนลุงฮะลุงจะไปไหนอ้าวหลบได้อีกจะกระโดดหนีทำไมเนี่ยเป็นกระต่ายเหรอ นี่พ่อเป็นมนุษย์แม่เป็นกระต่ายนี่ถือขวานแล้วลุงถือขวานเหรอ เดี่ยง ลงไปขั้นล่างจากนั้นเราก็จะไปไล่เตะไอตัวนี้กัน มานี่โอ้มี mission มาด้วย โอ้โหถือขวานเลยนี่โตอุ้ยตีแรงตีแรง เดี๋ยวถ้าไม่ตาย ดุ้นแห่งเพลิงก็ไม่เสียโกมุโกมุโนดุ้นแห่งเพลิง แหลกโซโลมันได้ไง คุโระมาด้วยอะแมวดำ คุโระก็คือแมวดำนั่นเอง โอเคทางนี้ เฮ้ย บทสนทนา ข้ามทิ้ง <laughs> อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเข้าใจไหม ไม่เก่งอังกฤษนะ กดตัวพี่จะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยนี่แหละโอ้ The Summon เสกโซโล บรรเลงเพลงแล้วครับลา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 บรรเลงเพลงเสกโซโลมาร้องเพลงให้ฟังนี่ เตะเลย เตะเลยครับเตะเลย โอเคครับไปทางนั้นเลยวิ่งไปเลยครับ เลี้ยวเอียดลูฟี่ลัน ลูฟี่ลันต่อยมัน ต่อยมันต่อยมันไปไหนไปไหน เตะมันเลยเตะมันเลยเตะกระจุย ต่อยมันครับต่อยมัน เตะด้วยโอ้โหลุงถือขวานลุงถือขวานลุงถือขวาน ลุงถือขวานน่ะโอ้กอด ต่อยมันต่อยลุงตาย เสร็จแล้วครับ เดินทางต่อเลย ไปด้านซ้าย นี่ จะมีบอสมา เตรียมตัวโดนเตะ เตะมันเตะมันนี่เจอนี่หน่อยเจออันติเราลุงเจออันติเราอุ้ยสมุไร โกมุโกมุโน ดุนแห่งเพลิงต้มเกิดเป็นโกก็ขลัน แหลก โอเคทางนี้ทางนี้
ここも完成だ。
โหซบหน้าเห็นจมูกโคตรเด่นน่ะต่อยมันกระจุย
最後はこっちだな。
ลงมานี่ลงเตะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยลุงถือขวานครับ ลุงใช้ขวานนี่เจอต่อยอ่ะ ชาวบ้านโคตรโหดเลยอ่ะนี่เตะมัน
爆弾を持ってるやつを
ชาวบ้านตัวนี้โหดมากเลยนะเนี่ยถ้าผมเจออย่างนี้นี่ผมจะโดนมันไล่ตืบอย่างเดียวเลยเนี่ย ทางไหนทางไหน มันให้เราไปทางไหน ทางนี้มั้ง น่าจะทางเนี้ย มาแล้วครับลูฟี่ run ลูฟี่ run
入れねえはずだ。
ลูฟี่ the run ลูฟี่วิ่งเฮ้ยอะไรอะ คืออะไรอะ
こいつを壊しゃいいんだな。
โอ้โหยุ่งละมันเอาระเบิดมาโอ้ม ประตูพังโอ้ชีพ โอ้กอดประตูเราพังแล้วไม่น่าเลย
このままじゃやべ
ทางนี้ทางนี้อันนี้ ทางนี้นี่ จะ summon เดอะเซกโซโล หมานี่เลยโซโลต่อช่วยกันตีเร็วเตะมันเตะมันเตะมัน โอเคทางนี้ทางนี้หวัดดีนามิโอ้โหหุ่นเธอเซ็กซี่มากเลยอะ ทางนี้ครับทางนี้ครับ มาครับเจอพวกเสื้อแดงโอ้โหถือระเบิดมันจะมาปาใส่หัวใครเนี่ย อุ้ย เล่นของรุนแรงนะ มีใบอนุญาตการใช้อาวุธหรือเปล่าครับเล่นระเบิดด้วยโอ้กอด นี่เตะมันเตะมันเตะมัน เตะมันเตะมันเลย จากโอ้ยเสียงดังครับขอลดเสียงแป๊บหนึ่ง โอเคน่าจะประมาณนี้ ต่อยมันต่อยกระจุยเตะมันด้วยเตะมันเตะมันเตะมัน แหลกเจออันติ โกมุโกมุโน กระดุนแห่งเพลิงกระจุยกระเด็นกระจาย เละ แล้วไอ้สีเหลืองๆที่มันชี้นั่นอะไรอ่ะให้เราไปถล่มฐานมันเหรอรับทราบใครเป็นคนสั่งการเราวะ นี่มาเตะทิ้งอุ้ยโกโก้ครัน เมื่อกี้เจอโกโก้ครันด้วย อร่อยเต็มรสขี้ อร่อยเต็มรสขี้ ได้หญิงป่าโกโก้ครันอร่อยเต็มรสขี้ แหลกครับหีบสมบัตินี่โจรสลัดต้องเก็บหีบสมบัติแล้วก็ได้หมูปิ้งนี่เตะมันเตะมัน โอเค เซ็กโซโล the summon summon พูดผิดมาอัญเชิญเสกโซโลมาบรรเลงเพลงเลยครับทุกท่านลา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  เสกโซโลบรรเลงเพลงเตะมันเตะมันเตะมันกระจุย มานี่มานี่นายมานี่ทางนี้ทางนี้ เดียง ฐานทัพของเจ้าพังเรียบร้อย แล้วข้าจะไปต่อ ตรงนี้ทางนี้ทางนี้ อันนี้แล้วก็เดี๋ยวสายลูฟี่เดินแล้วก็ต่อยเห็นโล่ต่อยฝรั่ง ฝรั่งโดนเตะแล้วก็ต่อยโล่พังครับเห็นโล่แล้วโล่ก็จะพังเตะมันเตะมันเตะมันหักเสื้อแดง เดินทางต่อไป เลี้ยวขวา เฮ้ยมันไปไหนแล้วอะวัดตีพี่ชายพี่ชายตายกระจุย พี่ชายเมื่อไหร่นายจะตายเจออันติโกบุโกโมโน ต้นแห่งเพลิงกระจุยกระจาย เลี้ยวขวาเงี้ย แล้วก็ไปหยุดยั้งเจ้านั่น ไปไหนละไปไหนละ นี่เจอต่อย เตะด้วยนี่นี่แน่ นี่เสกโซโล อัญเชิญเซฟเอา นี่ลุงถือขวานเหรอลุงหมดเท่เลยนะ ลุงโดนเราต่อยกระจุยเสียฟอร์มเลยอะ ทางไหนดีทางไหนดีจับจี้มันเกือเปาะแปะ เดียง กระเพาะหน้าแว่นพายเรือตกต่ำอาบน้ำเพลงโคตรเก่า มานี่เจอ ต่อยกระเด็นเดียงครับ หีบสมบัติหีบสมบัติ เก็บไอ้ได้ทองด้วยอ่ะ อัญเชิญ summon the เซกโซโล แล้วก็บวกกับโกมุโกมุโน ใจตุ่มสี่โอ้ยรุ่นแห่งเพลิงประสานคู่โอกาส อะไรมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้น โอ้โห โคตรเจ๋ง โกมุโกมุโน ดุ้นแห่งเพลิงชาร์จปกติ เมื่อกี้แรง2 เท่าเลยอะ my god โคตรโหด นี่ต่อย เละ แล้วก็ไปฐานบนครับ ทางไหนอะทางไหนอะ ตรงนี้เหรอ เหมือนเราจะเริ่มงงกับทิศทางเขาละ โอเคเลี้ยวขวา ตรงไป แล้วก็ต่อยโจรสลัดเสื้อแดง เตะมันเตะมันเตะมันเลยครับเตะมันนี่เจออันติเรา อัญเชิญ summon the เซกโซโลบรรเลงเพลง บวกกับ รอบอสมาก่อนเดี๋ยวค่อยใช้ดีกว่า บอสไปไหน บอสไปไหนมาแล้วเหรอ บวกกับโกมุโกมุโน เซซูนซินสองซิงสองซิงยา ต้นแห่งเพลิงประสานคู่โคสองเท่า โอ้ม โอ้โหเละเลยครับทุกท่าน แหลกเลยอ่ะ เฮ้ย ฉากเนื้อเรื่องดูกัน โซยซีโซโซสู้ ฟังไม่รู้เรื่องข้ามไป มา เตะมันเตะมันเตะมันเดียง ต่อยมันต่อยมัน ต่อยมันเลยครับต่อยมัน นี่แหลก ขึ้นไปข้างบน ทีนี้พวกเจ้าก็เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้กว่าบอสจะมามันจะต้องอู้กอด ฐานมันเยอะจังวะ ไม่อัญเชิญ Summon the เซกโซโล มานี่บรรเลงเพลงครับ บวกกับ ulti
仕掛けに行く。
นี่โกมุโกมุโน ซุนซุนซินส่งซิงส่งซิงหรอประสานต้นแห่งเพลิงกำลังสองเดียงระเบิด เรียบร้อย โอ้กอด อะไรมันจะโหดปานนั้น อุ้ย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 โอ้ยคอมโบโคตรเยอะ นี่ต่อยมันเตะมัน เละ โอเคไปทางไหนต่อเนี่ยทางนี้เหรอ น่าจะทางนี้ครับ บอสมันโคตรเยอะ โอ้ยเหนื่อย ทางนี้ครับทางนี้อันนี้
俺は村を守りに行く。
โกมุโกมุโน ต้นหนึ่งพลังต้มกระจุยกระจาย เยียบเลย แล้วก็ทางไหนอีกเนี่ยทางนี้เหรอ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เลี้ยวซ้ายเอี๊ยด เฮ้ยจะไปไหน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 ฮะลุงจะไปไหนฮะจะไปไหน ลุงมานี่ลุง เจอต่อยเอา <laughs> โทษโทษเพื่อนโทษขอโทษนะ ไปต่อยเพื่อน ชาวบ้านมึนเลยครับโดนต่อยมึนเลย โอ้กอด อันนี้ไม่ใช่อันนี้ต่างหาก วิ่งไปละลูฟี่ลันลูฟี่ลันแล้วก็ต่อย แล้วก็เตะตูมตูมตูม ลูฟี่ลันรู้จักเปล่า ลูฟี่ลันเนี่ย อันนี้ เจออันติเราหน่อยนี่โอบุโกบุโน ดุนแห่งเพลิงแหลก กลายเป็นโกโก้ครัน แล้วก็เดินทางต่อไป อันนี้ มานี่นายมานี่ เดี๋ยวตัวโดนต่อยกระจุยโอ้ย ถือขวานด้วย โอ้กอด ใครทักเฟซมาเนี่ยอย่าไปสนใจครับ เตะมันเตะมันเตะมันแหลก เละ ไม่เหลือครับ ใครว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยโกโก้คันโกโก้คันอร่อย เราชอบกินโกโก้ครันอร่อยในรสขี้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน มันให้ทำอะไรอะไปหาอุซบเหรอ หรือให้เราจัดการพวกนี้ก่อนเตะมันโอ้ยกระจุยกระจาย ไอ้หีบสมบัติได้อะไรส้ม ลูฟี่แกะกินส้มครับ มานี่นายมานี่นี่โกมุโกมุโน ดุนแห่งเพลิงตุ้ม แหลก เละเลยครับนี่เตะมันเตะเลยเตะพุยเตะทิ้งเตะขว้าง เดี๋ยวเมื่อกี้เจออะไรนี่มีบอสมาเหรอบอสมาเหรอลุงมาเหรอนี่ เสกโซโล่เดอะซัมมอน มาบรรเลงเพลงให้เราฟังหน่อยนะเจ๊ ต่อยมันเตะมันไปไหนนายไปไหนต่อยมัน มานี่มานี่ต่อยมัน มานี่มานี่เตะทิ้งเตะทิ้งเตะขว้าง เตะนี่อย่าให้รอด เรียบร้อย ฐานถล่มครับ แล้วก็ออกเดินทางต่อไป ออกเดินทางสู่โลกกว้างกว้างใหญ่เพลงหาอะไรก็ไม่รู้ ร้องไปเรื่อยอ่ะ ทางนี้ทางนี้ อุ้ยอุ้ย อันนี้ต่างหากไม่ใช่ไม่ทางนี้ทางนี้เอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้แล้วก็เตะเตะขวางหูขวางตา เดินทางต่อไปครับ เลี้ยวขวาแล้วก็อ๋ออันนี้ถูกละ มากันเยอะๆแล้วก็ต่อยมันแหลก เตะทิ้งเตะทิ้งเตะขว้างเรียบร้อยครับ โอ้กอดนี่ต่อยมันเลยเตะมันเลยเตะมันเลย อือหือ เจอนี่ เดี๋ยวกอมุกอมุโน ต้นแห่งเพลิงจ้า แหลก เละเลย เตะมันเตะมันเตะมัน นี่เตะมันเตะมันเตะมันเลย ไปไหนไปไหนมาให้หมดตรงตัวกันไว้ หมอนี่ดีมาก มา ดีมากเลยครับโดนต่อยกระจุย นี่ฟันหลังฟันหลัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือมันไม่สามารถกด stop ได้ใช่ไหม ไม่น่าจะ stop ได้นะครับ โอเค เราจะต้องมากำจัดไอ้พวกนี้ให้หมด ให้หมดไป ผมไม่แน่ใจว่าไมค์มันจะได้ยินหรือเปล่านะครับลองดูแป๊บหนึ่ง ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ต้องปรับไมค์ให้ชัดก่อน ปรับไมค์ชัดแล้วยังเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ โอ้โหเสียงอะไรอ่ะ เบาเสียงแป๊บ โอ้กอด ยุ่งละบอสเราตายไปตัวหนึ่งโอ้ชิป
村のみんなにまで
เจ้าทำอะไรเพื่อนข้าฮะ
早く黒を止めねえと。
เจ้าทำอะไรเพื่อนข้าเจ้าทำอะไรเพื่อนข้า ต้องมานั่งปรับเสียง เสียงมันยังไงเสียงอันติ โอมุกโมโน ต้นหนึ่งเพลิงโต้มอ้าวต่อยหินทำเพื่อ เจ็บฟรีครับ เจ็บฟรีไม่โดนใครเลยอ่ะ ต่อยมันไปไหน เจ้าไปไหน อยู่ไหนละ มันให้ทำอะไรอ่ะให้ไปหาอุซบหรือเปล่า น่าจะให้ไปหาอุซบเนาะ เห็นยืนหัวโดอยู่ตั้งนานไม่มีใครสนใจ ทางนี้ทางนี้ อุ้ยใครกระเด็นเนี่ยโอ้กอดมันมีอีกตัวหนึ่งเข้าใจแล้วครับ ให้กำจัดไอ้นี่เหรอได้เลย นี่เด็กโซโลเดอะซัมมอน มาเลยโซโลต่อย ไปไหนไปไหน ไปไหน โอ้โห ไปไหนเนี่ย มันเฮ้ยทำไมมันตายไป2ตัวละเกิดอะไรขึ้น ภารกิจล้มเหลวเหรอ แล้วมันให้เราทำอะไรอ่ะฉากเนื้อเรื่องก็ไม่เห็นจะมี หรือภารกิจเราล้มเหลววะ หรือมันอ๋อเข้าใจแล้วครับ แปลว่าไอเวลานี่มันคงจะให้รอจนกว่าบอสจะมาแน่ๆงั้นเราก็นั่งรอไปครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราโดนมันลุมเราโดนมันลุม มันมาเยอะเลยอ่ะมาจากไหนเนี่ยได้เจอถ้าไม่ตายโกมุโกมุโน ดุ้นแห่งเพลิงกระจุย เรียบร้อย แล้วเมื่อไหร่บอสจะมาเนี่ย เราต้องนั่งรอมันเรื่อยๆเหรอ1 0มาจนได้ mission complete
罠を仕掛け終わったぞ。
เย่ จัดการลูกกระต๊อกเสร็จหมดแล้ว
おとりになって来るぞ。
แล้วก็ต่อยพวกนี้เล่นเห็นแล้วเกะกะครับ เตะทิ้ง มันให้ทำอะไร โอเคคุย บลาบลาบลาข้าม คุโระมาแล้ว คุโระจังเหมียวไซบอกนี่ต่อย ไปไหนเจ้าคุโระคุโระจัง
どいつもこいつも
คุโระจัง
黙って切られてりゃいいもの。
คุโระจัง คุโระจังเหมียวไซบอกครับ
お前みたいな男には
โอ้กอด คุโระจังเอ้ยทำไมมันเร็วนักนะไอแมวเอ้ยแมวดำมันเป็นแมวดำครับมันเลยวิ่งเร็วหายตัวได้
なれないんじゃねえ。なれねえんだ。てめえごときにはな。
นี่จะปูไทยทำเพื่ออะไรฮะ มานี่ไอ้คู่รถจัง เหมียวไซบอกแล้วเหมียวไซมันหนีได้อะ เดี๋ยวเจออันติแล้วสักหน่อยครับเยอะโกมุโกมุโน ต้นแห่งเพลิง กระจุย
よそ者のお前がなぜこの村のことに首を突っ込む。
มันแทบไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ ต้องต่อยมันมาดิต่อยเลยมาดิ มาดิอ้าวหลบอุ้ยแรงแรง นี่นี่นี่อ้าวไม่โดนเลยอ่ะไปไหนฮะไปไหนเจ้าคุโระคุโระแมวดำเหรอ คุโระแมวดำเหรอฮะ เยอะ ต้ม ต่อยแรง ดูช็อต อุ้ย เราโดนเองครับ เดี๋ยว รอใช้อันติ มานายมานี่เจออันติเราโกมุโกมุโน เรื่องฟัง แหลกกระจุย เจอต่อยเตะอุ้ย เดียง นายจะใช้ท่าหายตัวไปทำเพื่ออะไรฮะ เตะมันเตะมันเตะมันอุ้ย ไปไหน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 เตะ
俺は疲れたのさ。
เตะไม่เลี้ยง
海賊として名を上げることにな。
นี่ โกมุโกมุโน ดุ้นแห่งเพลิงอ้าวหลบได้โอ้กอด
海で名を上げることが怖くて
อะไรจะโหดขนาดนั้น
海賊がやれるか。
นี่ลูฟี่ชอบกินครับกินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อ
無駄に抵抗するんじゃねえ。
อุ้ย อะไรเนี่ย ตีแรงเนาะ
今ここで計画通りに消されろ。
เจอนี่ เซ็กโซโลเดอะซัมมอน อัญเชิญโซโลครับมาบรรเลงเพลง แล้วเราก็ต้องเก็บไว้เพื่อใช้ ulti น่าจะใช้ ulti ได้แล้วนะครับ ไปไหนนี่ โกมุโกมุโน โอเซนซินซองสิงซองสั่งสั่ง ยอดประสานพลัง ดุนคูณ2บวกกำลังอีก5เท่า อร่อยเต็มรสเคโอ้ย อันติมันก็มีแฮะทำไม เจอทำไม่ตาย โกมุโกมุโน ต้นเพลิงไม่โดนมันเลยอ่ะ ทำไมมันหลบตลอดนี่ต่อยมันไปไหนไปอุ้ย อุ้ยมันลอบทำร้ายเรา คุโระมันลอบทำร้ายเราครับคุโระจังคุโระจังโอชิปนี่มันอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ ไปไหนไปไหนไอ้คุโระจังเหมียวไซบอกช็อตต่อยไม่โดนใครเลยอุ้ย โอ้กอดโอ้กอด คุโระโหด เจออันติเรามานี่ ยังใช้ไม่ได้เหรอใช้อันติไม่ได้ครับ นี่อันติมาแล้วคุโระไปไหนคุโระมาดีมากอุซบขอบใจที่ล่อมันไว้ได้นะนี่โกมุโกมุโนดุ้นแห่งเพลิงบลิชชีด แหลกกระจุยคุโระเดท โดนต่อยท้องจุกจะอ้วก
黙って切られてりゃいいものを。
เฮ้ย นายทำให้ฉันจะอ้วก ฉันจะแก้แค้นนาย ยังไม่หมดอีกอุ้ยต่อยมันเอาหัวโมงมาเลยเอาหัวโมงมาเลย
これで
ฆ่ามัน
お前の3年の計画も完全。
ฆ่ามัน เมื่อไหร่มึงจะฆ่า ช่างแม่ง จบแล้วยังเนี่ย ผมว่าน่าจะจบแล้วนะเพราะว่าจอดำ แล้วนี่ เดี๋ยว มันค้างหรือเปล่าทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้น โอเค
海賊クロを倒したルフィたちは、
หมอมันโหลดฉากครับ
村を救ったお礼として
หลังจากที่ทีมคุโระแมวดำเดสสมอลเล่ชักแงกเรียบร้อยแล้ว
カヤから船を贈られた。
ก็ได้เรือใหม่เป็นของขวัญ เรียกว่าค่าตอบแทนเย่ได้เรือแล้ว ช่างมัน <laughs> รู้สึกว่าผมจะไม่ใส่ใจเนื้อเรื่องเลยครับ To be continue โปรดติดตามตอนต่อไป แน่ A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  อุ้ยเวล10ได้จิ๊กซอว์ด้วย เอา เมื่อกี้กดผิดลืมเซฟ ช่างมันครับ Enter ไปเรื่อยๆ โอ้ย เหนื่อยจริงๆเลย ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วย ไปละ บ๊ายบาย เหนื่อยจริงๆเลย